สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ช่วงนี้ใกล้เปิดเทอมละ พอดีหัวหน้างานไปเห็นแอปพลิเคชันที่ฉันใช้สำหรับบันทึกการมาเรียนของเด็กนักเรียนนะคะ เขาก็เลยอยากได้บ้าง เขาบอกออกแบบให้หน่อยนะออกแบบเพื่อที่จะนำมาใช้กับ เพื่อนร่วมงานในการบันทึกเวลาการเข้าทำงานนะคะ ก็เลยออกแบบขึ้นมา ทีนี้มันไปประเด็นมันไปอยู่ตรงหนึ่งคือว่า อยากให้สามารถบันทึกเวลาการมาทำงานได้แค่รอบเดียวในแต่ละวันนะคะ ซึ่งคลิปก่อนเนี่ยดิฉันเคยนำเสนอในการ ให้สามารถลงบันทึกข้อมูลได้แค่ครั้งเดียว ตลอดเลยสามารถบันทึกได้แค่ครั้งเดียว แต่วันนี้จะมาบันทึกได้ 1 ครั้งในแต่ละวันนะคะ วันพรุ่งนี้สามารถบันทึกได้แต่บันทึกได้แค่ครั้งเดียวอ่ะมาดูกันนะ ตรงกับคอมเมนต์ที่มีท่านผู้ชมถามเข้ามานะคะ คิดว่าน่าจะช่วยท่านแก้ปัญหาได้นะ ดิฉันลองแล้วก็ประสบความสำเร็จ แต่ถ้ามัน <laughs> ไม่ได้ก็แจ้งกันมาด้วยแล้วกัน <laughs> โอเคอ่ะฐานข้อมูลที่จะใช้สำหรับบันทึกการทำงานนะคะ ก็จะมีฐานข้อมูลอยู่ ตัวแรกก็จะเป็น ข้อมูลนะคะ ข้อมูลนะข้อมูลของ คนทำงานก็มีชื่อ มีตำแหน่ง มีรูปภาพ มี telephone มีอีเมลID โดยตรงนี้เป็น ID นะคะ แล้วก็ Record ก็จะเป็นส่วนที่ใช้สำหรับบันทึกเวลา บันทึกชื่อ บันทึกตำแหน่ง เวลาเลือกเป็นเช็คอิน จะให้แบบ บันทึกในการเข้าแล้วก็บันทึกออกได้ด้วยนะคะเสร็จแล้วมีรูปภาพ รูปภาพนี่คือตอนที่เขาเข้ามาทำงานนะคะ เราจะใช้มือถือของแต่ละคนในการบันทึกเลยเนาะ เพราะฉะนั้น ตรงนี้จะให้เขาถ่ายรูปเซลฟี่กับตำแหน่งจุดในที่ทำงานอยู่จุดหนึ่งนะ โดยอาจจะเป็นกระดานหรือป้ายบอร์ดสักที่หนึ่งเพื่อที่จะให้ถ่ายรูปนะ ลองดูนะ ดูตัวอย่าง ที่ฐานข้อมูล Record นะคะ ก็จะเลือกชื่อ เลือกชื่อ เลือกเช็คอินก็คือเข้างานนะคะ แล้วก็ถ่ายรูป สมมุตินะ สมมุติว่าถ่ายรูป ดิฉันสมมุติใช้จากมือถือนะ ยกตัวอย่างว่าใช้จากมือถือ แล้วก็เซลฟี่ตัวเองกับสถานที่ตรงนั้นๆแหละ มีไหม เซลฟี่เสร็จ นะ ตัวนี้ ก็จะให้เซ็นชื่อ เซ็นชื่อมาทำงานละ เอาเหมือนที่เคยทำปัจจุบันเลย หลังจากนั้นตรง location เนี่ย มือถือมันจะระบุพิกัด latitude longitude นะ latitude longitude ถ้าเกิดว่า latitude longitude ที่บันทึกเนี่ย มันไม่ตรงกับเงื่อนไขที่ดิฉันกำหนดให้นะคะ ถ้าเกิดตำแหน่งจุดในการ ลงเวลาเนี่ยมันไม่ตรงกันก็จะให้บันทึกไม่ได้นะดิฉันวางแผนแบบนี้นะ ทีนี้จะให้มันบันทึกได้รอบเดียวในแต่ละวันนะก็จะทำแบบนี้ วิธีแก้ปัญหาตัวนี้เนี่ยไปค้นจน <laughs> ไม่ใช่ว่ารู้เลยนะ <laughs> ไปค้นมาจากหลายแห่ง แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จก็เลยมาเริ่มต้นใหม่ จากการคิดแบบง่ายๆ คิดแบบพื้นฐานว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงดี ปรากฏว่าได้ละ คิดว่าแบบนี้แหละใช้ได้ เดี๋ยวสร้าง virtual column ขึ้นมา virtual column 1 เป็นคอลัมน์ที่ไม่ได้บันทึกลงในฐานข้อมูลนะคะ ชื่อว่า list โดยจะไปเอาดึงเอาข้อมูลที่เราบันทึก จากฐานข้อมูล Data เนี่ย โดยใช้คำสั่ง select ตาราง select ให้ไปเลือกนะ ให้ไปเลือกมาจากตาราง record ที่ใช้บันทึกเนี่ย ตาราง record แล้วไปดึงเอาชื่อมา เอา name มา name ในตาราง record เนี่ย โดยกำหนดให้ date time date time คือตอนที่มาทำงานน่ะ date time ในตาราง record มันต้องเท่ากับตารางนี้ มันจริงๆมันก็เท่ากันอยู่แล้วล่ะ this row date time เพราะมันเป็นตัวเดียวกัน นะตรงนี้ ฐานข้อมูล record นี่ date time ให้ไปดึงเอาตรงนี้มา ไอ้ขอโทษไปดึง name มา name อันนี้เป็นคีย์หลักนะ ไปดึง name มาจากตาราง date time ไอ้ date มาจากตาราง record แล้วก็มีเงื่อนไขว่า date time มันต้องเท่ากันนะคะ แต่ปรากฏว่า date time มันเป็นมีเวลาด้วยถูกไหม ทีนี้เราจะกำหนดว่าให้บันทึกได้เฉพาะ วันนั้น เพราะฉะนั้นดิฉันจะแปลง date time ตรงนี้ให้เป็นวันที่ ให้เป็นวันที่คำสั่ง date time มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ date เสร็จแล้วก็วงเล็บเนี่ย คือแปลงในคอลัมน์ให้เป็นวันที่ แล้วก็ใช้เลยคำสั่งนี้แหละ ทำ date time ตัวนี้ให้เป็นวันที่ โดยใช้คำสั่ง date เพราะปกติ date time มันเป็นวันกับเวลาถูกไหม ถ้าเราจะแปลงให้มันเป็นวันวันเราต้องใช้คำสั่ง date ไว้ข้างหน้า อันนี้ก็เหมือนกัน ต้องให้เป็นวันที่ ค่ามันต้องเป็นหน่วยเดียวกัน โอเค ดิฉันจะแบบนี้มา ไป list เอานะ ข้อมูลที่วันที่นั้น แล้วก็ดึงชื่อคนนั้นมา มันจะเป็นข้อมูลเดียวกัน วันชื่อเท่านี้คนนี้ลง อ่ะ มันก็จะเป็น list ตัวนี้เนาะ โอเค อ่ะ เสร็จแล้วก็ save เดี๋ยวเรามาลองดูกัน เดี๋ยวจะลองบันทึกอีกสักคนหนึ่งให้ดู list ก็คือรายการน่ะ แต่ตอนที่ตัวเองเรียนทำ AppSheet ใหม่ๆบางทีก็งงๆเหมือนกันนะ ทำบ่อยๆทำหลายๆตัวอย่างดึงหลายๆตัวอย่างมาแล้วก็ลองดู ก็เริ่มเข้าใจอ่ะลองคนที่2ดูเนาะ ลองให้น้องเขาทำดูปุ๊บ น้องเช็คอินนะอ้าวน้องถ่ายรูปสมมุติว่าเขาเซลฟี่ เอารูปอะไรดีอ่ะมีไหมอ่ะรูปนี้ก็ได้ สุกัญญาไหนก็เซ็นชื่อสิ เซ็นชื่อ โอเค แล้วก็บันทึก มันก็จะมี list คือรายการที่ถูกบันทึกไปแล้ว คนที่1วันที่นี้ ต่อไป save โอเค ทีนี้มาดู ในรายการของการบันทึกมี2รายการนี่2รายการตัวนี้คนที่1และคนที่2นี่ list มันจะมี2รายการโผล่ขึ้นมานะคะทีนี้ว่าเราจะทำยังไงว่าไม่ซ้ำเราก็จะต้องไปดูที่รายการที่เลือก ย้อนกลับไปที่ name ในตาราง record นี้แหละค่ะ name ปุ๊บ ที่ record name เราจะมาที่ดูที่ data validity ตัวเลือก valid if ให้เลือกมาจากตัวนี้ คำสั่ง not in list ใครเคยดูไอ้คลิปที่นำเสนอในส่วนของการ ไม่ให้ทำซ้ำก็จะน่าจะพอจำได้ not in list นะ not in list มันจะเป็นคำสั่งประมาณนี้ว่า not in list not ไม่ใช่ในไม่ใช่ตัวที่อยู่ข้างใน ข้างในตัวไหนไม่ใช่ตัวที่อยู่ข้างใน ไม่ใช่ตัวที่อยู่ข้างในแถวนี้ แถวนี้ this ไม่ใช่ตัวที่อยู่ข้างในแถวนี้ แถวนี้คือตัวไหนนี่ตัวนี้ ตัวนี้ค่ะ list ที่ดิฉันทำเป็น virtual column เมื่อกี้ นี่ ชื่อมันนะ ชื่อ virtual column เมื่อกี้ ที่ตัวเองสร้างอ่ะ ลบออก นะ ให้ไปเลือกตัวที่ไม่ได้อยู่ใน list นี้มาฟังก์ชัน list ผิดตรงไหน อ๋อ list ตรงนี้เป็นคอลัมน์ โอเค ใช่ไหมปึ๊ด not in this list สองแถว โอ้ <laughs> not in this list โอเค ถูกแล้ว โอเค ให้ไปเลือกเฉพาะตัวเลือกที่ไม่ได้อยู่ใน list นี้ นะคะ เอาลองดูใช้ได้หรือว่า เพราะตัวเองลองแล้วมันใช้ได้นะ Record ดิฉันจะลองบันทึก วันนี้นะ นี่คนนี้บันทึกไปแล้ว เห็นไหมมันจะขึ้น this entry is invalid บันทึกไม่ได้แล้วนะ จะให้เซฟในเซฟไม่ได้นะคะนะ แจ้ง error ตรงนี้เราไปแก้ตรงนี้ แจ้ง error ตรงนี้ก็ได้ แก้ตรงนี้ค่ะ name ปึ๊ดลากมา data validity invalid value error คุณบันทึก เวลาได้ ครั้ง เดียวต่อวัน แจ้ง error มันแบบนี้ ลองดู ทดสอบแล้วใช้ได้นะ แต่ยังไม่ได้ลองใช้กรณีอื่นๆต้องลองดูนะ เห็นไหมคุณบันทึกเวลาได้ครั้งเดียวต่อวันลองคนนี้บ้างคนนี้เราก็บันทึกไปแล้วเนาะ โอเคทีนี้ลองเปลี่ยนวันที่ วันนี้12วันพรุ่งนี้ดูซิเราบันทึกได้ไหม ตึ๊บ13เห็นไหมคนนี้ก็บันทึกได้ คนนี้ก็บันทึกได้เห็นไหม ลองบันทึกดูก็ได้มันจะแจ้ง error ไหม น่ะเห็นไหม ปึ๊บเดี๋ยวดูโชว์สิ โอเค นี่คนที่3มาเมื่อกี้ที่เราไม่ได้บันทึก ที่เราไม่ได้ถ่ายรูปไม่ได้อะไรเห็นไหมบันทึกได้ น่าจะแก้ปัญหาให้หลายๆท่านได้นะวันนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้กันด้วย ต่อไปคลิปคงจะนำเสนอเฉพาะปัญหาคงจะไม่ได้เริ่มต้นมานั่งสร้างฐานข้อมูลใหม่เนาะเอาเป็นว่าปัญหาในแต่ละอย่างเราก็แก้ไปทีละเรื่องแล้วกันวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ถ้าคลิปมีประโยชน์บ้างเจอกันในคลิปหน้าค่ะวันนี้